สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่วงอยู่บ้านส่องพระขอนำเพื่อนๆมาส่องดูเนื้อพระปิดตาแร่บางไผ่กันนะครับพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับเป็นพระที่กำลังจะสูญหายไปจากวงการนะครับคนที่รู้คุณค่าก็ลดลงนะครับ คลิปนี้คลิปนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆจะทำให้เพื่อนๆนักสะสมพระเครื่องเข้าใจลักษณะของแร่บางไผ่ชัดเจนขึ้นนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้กับแร่เป็นหรือแร่ตายเป็นอย่างไรนะครับดูอย่างไรว่าเป็นแร่เป็นหรือแร่ตายนะครับแร่บางไผ่นะครับเป็นของศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองนะครับเหมือนเหล็กไหลนะครับเหล็กไหลยังไม่มีเกจิอาจารย์ท่านใดนำมาเป็นพระเครื่องเลยนะครับ แต่แร่บางไผ่นะครับ หลวงปู่จันทร์แห่งวัดโมลีนะครับเป็นผู้นำมาสร้างเป็นพระเครื่องนะครับหลวงปู่จันทร์ท่านเป็นเป็นพระชาวเขมรนะครับที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามากนะครับมีท่านขลังมากนะครับ ท่านเก่งทางด้านทางทางอาถรรพ์ขับไล่ผีพูดผีปีศาจนะครับถอดถอนคุณไสยนะครับ เป็นพระอาจารย์สักหมึกลงน้ำมันนะครับทั้งยังเก่งทางมหานิยมมหาเสน่ห์ด้วยนะครับคนหายก็ท่านก็สามารถรู้ได้นะครับว่าตายหรือยังมีชีวิตอยู่นะครับ ทั้งยังมีวิชากำบังกายหายตัวนะครับย่นระยะทางนะครับ เป็นที่พึ่งของชาวบ้านนะครับอ่านี่เป็นที่มานะครับเป็นเป็นสิ่งที่เล่าขานต่อๆกันมานะครับ ต่อมานะครับอ่าต่อมานะครับคือท่านได้มาปักกฎอยู่ที่แถววัดโมลีนะครับต่อมานะครับวัดโมลีขาดเจ้าอาวาสนะครับ ในขณะนั้นนะครับอ่าจึงได้ชาวบ้านจึงได้นิมนต์ให้ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสปกครองดูแลนะครับหลังจากที่ท่านมาธุดงค์อยู่ใกล้วัดโมลีได้ไม่นานนะครับ วัดโมลีนี่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามนะครับเดิมชื่อว่าวัดใหม่สุวรรณโมลีนะครับ ต่อมาคำว่าวัดใหม่หายไปนะครับชาวบ้านนิยมเรียกวัดโมลีมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ หลวงปู่จันทร์ท่านได้นำแร่ชนิด ชนิดหนึ่งนะครับคล้ายหินนะครับมีสีดำ แร่ชนิดนี้คล้ายหินแล้วก็คล้ายเหล็กด้วยนะครับ ท่านได้ หล่อหลอมด้วยความร้อนครับจนแร่นั้นกลายเป็นน้ำนะครับเป็นของเหลวนะครับแล้วจึงเอามาเทลงในเบ้าพิมพ์องค์พระเครื่องนะครับ พระเครื่ององค์พระเครื่องที่ท่านปั้นด้วยหุ่นขี้ผึ้งนะครับตั้งเป็น เป็นรูปพระ ปิดตานะครับปิดทวารมีหลายขนาดนะครับมีทั้งขนาดขนาด หนึ่งสลึงสองสลึงจนถึงบาทบาทกว่านะครับอ่า อ่า เป็นหน่วยเป็นกรัมนะครับอ่าเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับจะได้ฟังเข้าใจง่ายนะครับน้ำหนักหนึ่งสลึงสองสลึงอะไรครับเป็นลักษณะของอ่าบาทหนึ่งก็สิบห้ากรัมนะครับคร่าวๆนะครับสองสลึงก็ เจ็ดจุดหก กรัมนะครับเพื่อนๆอ่าเข้าใจแค่นี้พอนะครับอ่าน้ำหนักนะครับ เอาองค์พระปิดตาและปิดทวารนั้นนะครับจะมีตัวนะนะครับอ่าแล้วก็มีตัวเถาะอยู่ด้านหน้าตรงกลางองค์พระนะครับและด้านหลังองค์พระนะครับ เอาแน่นอนไม่ได้นะครับตรงเอ่อ ตรง ตรงเข่าทั้งสองด้านนะครับตรงเข่าทั้งสองด้านขององค์พระนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่จะมีตัวนะนะครับถ้าเป็นพิมพ์เล็กก็จะไม่มีนะครับอ่าอ่าบางครั้งบางครั้งด้านหน้าก็เป็นตัวนะบางบางครั้งก็เป็นตัวอุณาโลมนะครับแต่ส่วนใหญ่ด้านหลังเป็นยันเถาะนะครับอ่าเพื่อนๆเข้าใจแค่นี้พอนะครับ อ่าเมื่อท่านเทนะครับเมื่อท่านเทหล่อชนวนนะครับอ่าชนวนช่อนะครับส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ด้าน อ่าด้านบนศีรษะพระนะครับของทุกองค์นะครับท่านจะตัด ตัดแต่งช่อ ช่อที่เทหล่อนะครับอยู่ด้านบนศีรษะพระนะครับเพื่อนๆจะเห็นรอยตัดชนวนนะครับส่วนใหญ่แล้วอยู่ด้านบนนะครับที่เห็นมาทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ด้านบนนะครับ พระปิดตาของท่านนะครับเด่นทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับทางมหานิยมและทางมหาอำนาจนะครับ พระปิดตาแร่บางแร่บางไผ่นะครับณถึงปัจจุบันนี้ก็อายุร้อยกว่าปีนะครับพศที่สร้างก็ คิดว่าประมาณนะครับสร้างประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้านะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดปีหนึ่งร้อยสามสิบเก้าปีนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเอ่อก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะครับว่า คนในสมัยก่อนนะครับเมื่อถึงยามคับขันนะครับเมื่อจวนตัวนะครับ ก็ได้กลืนนะครับกลืนพระปิดตาเข้าไปนะครับ แล้วก็จะออกมาได้เองนะครับเมื่อเวลาหลับนะครับออกมาทางออกมาอยู่ข้างหมอนนะครับโดยใช้ผ้าขาวบางผ้าขาวบางรองไว้นะครับแล้วจะมีออกมาเองทางเบื้องสูงเบื้องสูงนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นสิ่งที่เล่าต่อๆกันมานะครับอันนี้จริงหรือไม่ไม่รู้นะครับอันนี้เล่าข้อมูลเดิมๆให้เพื่อนๆฟังนะครับอ่าเรามาดูลักษณะของเนื้อพระนะครับ ลักษณะของเนื้อพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับแร่บางไผ่นะครับ อ่าละแร่บางไผ่นะครับจะคล้ายหินคล้ายเหล็กนะครับอ่าเป็นลักษณะเป็นเสี้ยนทับไปทับมานะครับ ไม่มีทิศทางที่แน่นอนนะครับให้เพื่อนๆดูภาพนะครับดูภาพ เออเป็นเสี้ยนนะครับ เป็นเส้นนะครับเหมือนเสี้ยนตาลนะครับเหมือนเหมือนเหมือนต้นตาลนะครับแต่ต้นตาลจะไปทางเดียวกันนะครับแต่ว่าเออเป็นของแร่บางไผ่จะทับทับไปทับมานะครับจนหนานะครับหนาเป็นเนื้อเดียวกันนะครับหนาเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วจะมีประกายสะท้อนสีเงินเป็นจุดๆนะครับดูแล้วคล้ายหินนะครับ แล้วตามซอกจะมีสนิมนะครับคล้ายเหล็ก เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะนี้เป็นพระของแร่บางไผ่นะครับแร่บางไผ่ จะมีเมื่อคุณดูไปจะ ในเนื้อนะครับดูที่เนื้อนะครับ เนื้อจะไม่เรียบเนียนนะครับไม่เรียบเนียน จะเป็นตะปุ่มตะป่ำไม่เรียบเนียนนะครับดูแล้วจะเหมือนจะเหมือนพรุนนะครับจะเหมือนพรุนเนื้อจะพรุนนะครับไม่เรียบเนียนนะครับ ไม่เรียบเนียน ดูเส้นเสี้ยนเป็นหลักนะครับเพื่อนๆเส้นเสี้ยนเป็นหลักถามว่า ของแท้ของถามว่าของแท้มีไหมที่ไม่มีเส้นเสี้ยน ที่ดูมานะครับที่พบเจอมานะครับเส้นเสี้ยนจะต้องมีทุกองค์นะครับมีมากมีน้อยแต่ต้องมีนะครับเพื่อนๆจะต้องมีนะครับตามซอกตามรอยตัดด้านบนอะไรเงี้ยอาจจะหลบมุมหลบในอยู่นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนส่องดูนะครับอ่านี่เป็นข้อมูลนะครับ อ่าสนิมนะครับอ่าสนิมที่กัดกินตัวเองนะครับอ่าในวงการว่าสนิมกัดกินตัวเองนะครับอ่าอันนี้จากจากที่ผมครอบครองพระองค์นี้มานะครับพระองค์นี้มานะครับอ่าสนิมก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้กัดกินตัวเองจนก่อนแล้วก็หลุดล่อนไปนะครับคืออยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเหมือนเดิมเป๊ะอ่านี่เป็นข้อมูลจริงนะครับจากคนที่มีอยู่จริงนะครับอ่า อ่าส่วน เนื้อเปาะลงกระแทกเอ่อถ้าเกิดตกแล้วแตกอ่าอันนี้น่าจะจริงนะครับเพราะเราดูด้วยตาแล้วน่าจะเปาะนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามองแล้วมันเหมือนพุนนะครับอ่าดูแล้วมันเหมือนพุนนะครับลักษณะพระนะครับจะไม่เนื้อเนื้อจะไม่แน่นนะครับจะไม่แน่นจะไม่เนียนนะครับแต่จะเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นทับเกยไปอ่าทับ ไปทับมานะครับไม่มีทิศทางที่แน่นอนนะครับเออคือนี่นี่คือลักษณะของแร่บางไผ่นะครับอ่าแล้วต่อมานะครับต่อมาเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆอยากรู้แล้วนะครับว่าแร่บางไผ่แร่เป็น แร่ตายดูอย่างไรนะครับอ่าเรามาดูกันนะครับอ่าแร่เป็นนะครับลักษณะของแร่บางไผ่ที่อ่าเรียกว่าแร่เป็นนะครับจะมี ลักษณะคล้ายคล้ายคล้ายเส้นสีขาวนะครับงอกมาจากเนื้อพระนะครับงอกมาจากเนื้อพระ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะเหมือนเชือกหรือเหมือนเส้นขนนะครับเส้นเล็กๆนะครับสีขาวนะครับงอกมาจากเนื้อพระนะครับ จะเรียบไปกับเนื้อพระก็มีนะครับจะตั้งตั้งขึ้นมาก็มีนะครับเส้นจะตั้งขึ้นมีครับจะนอนไปลาบไปกับเส้นกับเนื้อพระก็มีนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตไปนะครับจะอยู่ตามเนื้อพระนะครับเกิดมาจากเนื้อนะครับเกิดมาจากเนื้อพระเส้นนี้นะครับเส้นเหล่านี้นะครับเส้นเหล่านี้จะงอกเงยขึ้นมาเองได้นะครับงอกเงยงอกยาวขึ้นเองได้นะครับและจะหลุดหายไปเองได้นะครับแล้วก็จะงอกขึ้นมาใหม่ อันนี้คือลักษณะของแร่เป็นนะครับ อ่าแร่เป็นนะครับและเวลาที่อ่า เวลาที่เพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆบางคนมีนะครับถ้าดูแล้วมีนะครับให้เพื่อนๆถอดอ่าเปิดกรอบนะครับพอเปิดกรอบพระออกนะครับให้เพื่อนๆใช้กล้องส่องพระดูที่เส้นนี้เส้นเหล่านี้นะครับเพื่อนๆจะเคลื่อนไหวเองได้นะครับอ่าจะเคลื่อนไหวเองได้นะครับ อ่าอ่ามาถึงตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆบางท่านอาจจะคิดว่าโม้นะครับคือผมอ่านี่เป็นข้อมูลจริงนะครับอ่าผมพยายามจะใช้คำพูดและระมัดระวังที่สุดนะครับมันมันเป็นดาบสองคมนะครับเดี๋ยวจะ อ่าบางคนไม่เชื่อนะครับอ่าบางคนไม่เชื่อบางคนก็เชื่อนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับเป็นข้อมูลจริงนะครับผมย้ำนะครับคนที่มีพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับให้คุณดูพระของตัวเองนะครับให้สังเกตดูนะครับพระของตัวเองเป็นแร่เป็นหรือแร่ตายนะครับโดยวิธีดูแบบนี้นะครับ ให้สังเกตดูว่า แร่บางไผ่พระของคุณเนี่ยมีเส้นแร่สีขาวงอกขึ้นมาจากเนื้อพระไหมอ่าแล้วก็สังเกตดูว่ามีงอกมีมีงอกยาวขึ้นมาเองไหมเคลื่อนไหวได้ไหมอ่าวิธีการดูเคลื่อนไหวนะครับให้คุณเปิดกรอบพระออกนะครับแล้วก็ใช้กล้องส่องไปที่เส้นเส้นเส้นเหล่านี้ที่ตั้งขึ้นมานะครับจะเคลื่อนไหวได้นะครับอ่าจะเคลื่อนไหวได้ ทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ อ่ายังพระของผมนะครับที่คุณเห็นนี่เส้นสีขาวก็ยังเคลื่อนไหวได้อยู่นะครับสำหรับท่านบางคนที่ยังไม่เชื่อนะครับถ้าท่านอยากจะศึกษาเนื้อแร่บางไผ่นะครับติดต่อมาได้นะครับมาดูองค์จริงได้นะครับ มาดูองค์จริงได้นะครับส่วนแร่ตายเป็นอย่างไรแร่ตายก็จะไม่มีเส้นสีขาวนะครับแร่ตายก็จะไม่มีเส้นสีขาวแล้วจะไม่มีการงอกเงยและจะไม่มีการเคลื่อนไหวของเส้นนี้นะครับอ่านี่คือความความต่างนะครับความต่างของแร่เป็นแร่ตายนะครับเพื่อนๆความต่างของแร่เป็นแร่ตายนะครับ คือ คุณจะว่าเอ่ออย่างนี้มันเป็นมันเป็นไสยศาสตร์หรือไม่อ่ะคือผมผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไสยศาสตร์คือคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องมาสวดมนต์ไม่ต้องไม่ต้องมาสวดคาถาคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องพนมมือสวดอะไรทั้งนั้นคุณมีพระ แร่บางไผ่ที่มีลักษณะแบบเนี้ยที่มีเส้นสีขาวแบบเนี้ยคุณเปิดกรอบออกดูแล้วคุณส่องดูเลยครับมันจะเคลื่อนไหวได้ครับทุกวันนี้ของผมก็ยังเคลื่อนไหวได้อยู่นะครับเพื่อนๆอ่าเคลื่อนไหวได้อยู่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับการดูแร่เป็นแร่ตายนะครับดูแร่เป็นแร่ตายนะครับคนส่วนใหญ่มีพระนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่ามีมีมีแบบนี้ด้วยนะครับอ่ามีแบบนี้ด้วยนะครับอ่าสรุปนะครับคลิปนี้นะครับสรุปนะครับ แร่นะครับการดูแร่บางไผ่นะครับให้เน้นเสี้ยนนะครับคำโบราณโบราณนะครับให้ให้ให้เน้นเสี้ยนนะครับให้ดูเสี้ยนนะครับ ให้ดูเสี้ยนว่าอ่าเป็นเสี้ยนแบบแบบธรรมชาติเหมือนในคลิปไหมนะครับเหมือนในรูปไหมนะครับคือเสี้ยนเสี้ยนพระนะครับเสี้ยนของแร่นะครับจะทับไปทับมานะครับไม่มีทิศทางที่แน่นอนนะครับ ทับไปทับมาจนหนาเกิดเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเพื่อนๆอ่าเกิดเป็นหนาเนื้อเกิดจนเป็นเนื้อเดียวกันนะแล้วเวลาจะดูว่าแร่เป็นหรือแร่ตายนะครับสรุปนะครับให้ดูเส้นสีขาวนะครับผมขอย้ำให้ดูเส้นสีขาวที่งอกเงยมาจากเนื้อพระเนื้อแร่นะครับ เส้นพวกนี้นะครับจะสามารถงอก งอกยาวขึ้นไปได้งอกงอกยาวขึ้นได้นะครับแล้วก็สามารถหลุดออกหายไปได้นะครับแล้วก็งอกงอกใหม่ได้นะครับ อันนี้คือลักษณะของแร่เป็นนะครับและสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับณทุกวันณวันนี้ทุกวันนี้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่นะครับอ่าทุกวันนี้นะครับพระองค์นี้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่นะครับสามารถใช้กล้องส่องพระดูได้นะครับอ่าบางท่านไม่เชื่อนะครับมาดูได้นะครับอ่าเป็นแนวทางให้ให้ท่านศึกษานะครับดูองค์จริงของจริงนะครับเพื่อนๆอ่าส่วนแร่ตายก็จะไม่มีเส้นเหล่านี้นะครับอ่าอ่าสุดท้ายนี้นะครับให้เพื่อนย้อนดูนะครับข้อมูลนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับผมไม่ได้มั่วนะครับอ่าแล้วก็ ท่านใดที่มีแร่บางไผ่แร่เป็นนะครับอ่าเมื่อดูแล้วนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับเพราะว่าแร่เป็นนะครับไม่ได้มีผมองค์เดียวนะครับมีหลายหลายองค์นะครับที่ท่านบางท่านครอบครองไว้แล้วก็ไม่รู้นะครับอ่าให้เพื่อนๆแชร์คลิปนี้ไปให้อ่ากระซิบบอกเขาก็ได้นะครับบอกเพื่อนๆก็ได้นะครับว่าคนนั้นคนคนที่มีแร่บางไผ่ครับ อ่าให้ดูนะครับว่าแร่ของคุณเป็นหรือแร่ตายนะครับอ่า สุดท้ายนี้นะครับอ่าถ้าคุณดูแล้วอ่าแร่เป็นก็คอมเมนต์มานะครับอ่าเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับให้กับเพื่อนๆที่ศึกษาอยู่นะครับสุดท้ายนี้นะครับอาขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อาขอบคุณครับผม